พลเอกธีรชัย นาควานิชผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานแถลงข่าวตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการประจำปี 2558 ผู้ที่ต้องการเข้ารับการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ากองประจำการปีนี้นะครับก็คือทหารกองเกินที่เกิดปีพุทธศักราช 2537 และผู้ที่เกิดปีพุทธศักราช 2529 ถึง 2536 ที่ยังไม่เคยเข้ารับการตรวจเลือก มีจำนวนรวมทั้งประเทศประมาณ 344,254 คนนะครับแล้วก็มียอดต้องการทหารกองประจำการอยู่ที่ 99,373 คนแบ่งเป็นกองทัพบกจำนวน 73,730 คนกองทัพอากาศจำนวน 7,969 คน กองทัพเรือ 16,000 คนแล้วก็กองบัญชาการกองทัพไทย 1,123 คน สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม 551 คนนะครับซึ่งก็จะดำเนินการตรวจเลือกทหารตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 12 เมษายนนี้ณสถานตรวจเลือกตามที่กำหนดไว้ในหมายเรียกของนายอำเภอนะครับ ปีนี้กองทัพก็ได้กำหนดนโยบายในการตรวจเลือกไม่ว่าจะต้องมีความรวดเร็วโปร่งใสบริสุทธิ์ยุติธรรมและปราศจากการทุจริตในการตรวจเลือกนะครับโดยได้จัดให้มีการตรวจโรคก่อนการตรวจเลือก มีการรับรายงานบุคคลประเภทผ่อนผันคู่ขนานกับคนประเภทอื่น และกำหนดให้เร่งรัดการปล่อยตัวคนผ่อนผันให้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับเพื่อลดความคับคั่งในการดำเนินการตรวจเลือกรวมทั้งมีการกำหนดมาตรการป้องกันการทุจริตการตรวจเลือกไว้อย่างรัดกุม
นะครับ การเป็นทหาร ให้โอกาสทางการศึกษาของเรา
ผู้ที่มีชื่อเสียงที่เข้ารับการตรวจเลือกในปีนี้นะครับมีนักฟุตบอลทีมชาติไทยนายธีรศิลป์แดงดามาริโอมาเลอร์เจมส์อัศรัตน์กร
มาก อย่างพี่นะครับพี่ไม่เคยแบบมีโอกาสที่จะเข้าไปเรียนในรั้วมหาวิทยาลัยแต่พี่ได้โอกาสจาก
พีรัตน์นิธิไพศาลกุลนักร้องนักแสดงเป็นต้นครับ
การเป็นพลทหาร การเป็นทหารกองประจำการนะครับ ให้มีทั้ง การศึกษาทั้ง เงินเดือนนะครับ ที่จะคอย support ครอบครัวเรานะครับ
ผมว่าก็น่าจะได้รับประสบการณ์โดยตรงซึ่งที่จะต้องเข้าไปฝึกหรือว่ารับใช้ชาติหรือว่ารับราชการอะไรต่างๆอะไรเงี้ยก็ คิดว่ามันน่าจะเป็นประสบการณ์โดยตรงที่ผมสามารถเรียนรู้ได้จาก สิ่งเหล่านี้ที่ผมไปเจอมา
ทหารกองเกินที่ต้องเข้ารับราชการทหารกองประจำการนะครับจะต้องมีสิทธิ์จะมีสิทธิ์ได้รับเบี้ยเลี้ยงเงินเดือนแล้วก็เงินเพิ่มค่าครองชีพชั่วคราวรวม 9,000 บาทต่อเดือนรวมถึงสิทธิ์ในการสอบเข้าเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกสอบบรรจุเข้าเป็นนายทหารประทวนสังกัดกองทัพบกและกองทัพอากาศนะครับนอกจากนี้ก็ยังได้รับสิทธิ์ในการศึกษานอกโรงเรียนแล้วก็การฝึกวิชาชีพในหน่วยทหารด้วยครับ